รัฐธรรมนูญปีหกสิบมาตราหนึ่งสี่สองนะครับได้กำหนดไว้ว่าในการเสนอร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณต้องแสดงแหล่งที่มานะฮะและประมาณการรายได้ และและความสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ ต้องแสดงแหล่งที่มาและประมาณการรายได้และต้องมีความสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติครับผม ในพระราชบัญญัติการทำยุทธศาสตร์ชาติปีสองห้าหกศูนย์ได้กำหนดไว้ในมาตราห้าว่าการกำหนดนโยบายการบริหารราชการแผ่นดินของคณะรัฐมนตรีรวมตลอดการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณต้องสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปี คิดว่าพรรคแห่งชาติคือพรรคอะไรครับ พรรคกุ๊กไก่เหรอครับพรรคแดงเหรอครับไม่ใช่ครับ พรรคแห่งชาติคือพรรคผมบอกแล้วผมพูดมาตั้งนานแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วว่าพรรคที่ที่อยู่ในใจผมคือพรรคยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีที่มีลุงของกูดูอยู่ นะครับสวและปปช มีหน้าที่คุมเกมมาตรายี่สิบห้าของพรบการจัดทำยุทธศาสตร์ชาติระบุไว้ว่าถ้าหน่วยงานรัฐนะครับไม่ดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติ ทางสภาผู้แทนราษฎรหรือวุฒิสภาจะพิจารณาว่าหน่วยงานของรัฐกล่าวจงใจไม่ทำตามยุทธศาสตร์ชาติหรือไม่หากมีมติเห็นว่าจงใจก็จะส่งเรื่องดังกล่าวให้ปปชมึงซวยทีนี้ พอจะมึงไม่ทำเพราะถ้ามึงจงใจไม่ทำตามยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีปปชเขาก็เขาก็เร่งงานมึงทีนี้ สนุกไหมทีนี้มันเข้าใจไหมเออนะฮะ ถ้าปปชเห็นว่าข้อกล่าวหาดังกล่าวมีมูลให้ผู้บังคับบัญชาของผู้ถูกกล่าวหา ส่ง ให้ผู้นั้นพักราชการหรือพักงานหรือสั่งให้ออกจากราชการหรือออกจากงานไว้ก่อนหรือสั่งให้พ้นตำแหน่งต่อไปปปชส่งเรื่องให้อัยการสูงสุดฟ้องคดีต่อศาลนะฮะศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมาตราแปดสิบเอ็ดได้ระบุไว้ว่าถ้าศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองตัดสินว่าผิดให้เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของผู้นั้นทันทีมึงคิดว่าใครคุมอ่ะ ขอบคุณพี่บีด้วยนะครับ ผมไม่ได้เก่งกฎหมายครับ ผมแค่อ่านตามมาตราให้พี่ได้รู้แล้วผมสรุปมาให้ให้พี่ได้เข้าใจง่ายๆว่าไอ้มาตราเนี่ยพี่ไม่ต้องไปจำหรอกพี่แค่ฟังเอาไว้แล้วพี่รู้ว่าแม่งบล็อกไว้หมดแล้ว เอาอีกสักมาตราไหม มาตราหนึ่งเจ็ดสองของพรปว่าด้วยการปกป้องและปราบปรามการทุจริตได้ระบุไว้ว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต ต้องระวางโทษจำคุก หนึ่งถึงสิบ ปี นี่คือ Deep State ครับ นี่คือการปฏิวัติไปแล้วครับไม่จำเป็นต้องปฏิวัติซ้ำครับ ระบบวางไว้ให้หมดวาระปีเจ็ดสามถึงเจ็ดห้าดังนั้นถ้าสองห้าหกหกถึงสองห้าเจ็ดศูนย์ พรรคแดงทำคนไทยเดือดร้อนสมัยหน้าทหารกลับมาได้ก็ต่อไปวาระอีกยาวๆครับผม มึงคิดว่าลุงกูโง่เหรอ ใครไม่ได้ฟังวันนี้แม่งโคตรเสียดายเลย มึงก็จะไปนอนเครียดระส่ำระสายนะฮะดิ้นพ่านระส่ำระสายทุรนทุราย เอาจริงๆวันนี้จัดเต็มเหมือนพรุ่งนี้ไม่มีอะไรคุยแล้วอะ ที่พรุ่งนี้ไม่มีอะไรคุยว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้หยุดนะฮะ สบายใจแล้วเอาเพิ่งสบายใจกันเหรอครับ มันมันมันมีอะไรให้ไม่ต้องไม่สบายใจเหรอครับ นะฮะ ทีนี้ทีนี้ทีนี้ผมถึงบอกไงว่า Digital Wallet นะครับมันจะไปโดนหน้าตามาตราหนึ่งสี่สองที่ได้กำหนดว่าการเสนอร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำงบประมาณต้องเสนอแหล่งที่มาและประมาณการรายได้ นะครับต้องเสนอแหล่งที่มาและประมาณการรายได้คำถามคือ Digital Wallet มึงประมาณการรายได้ที่ได้เท่าไหร่ อ๋อ Digital Wallet อ่าแจกลงทุนไป ห้าแสนหกหมื่น ล้านได้คืนกลับมา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มันรายได้หรือขาดทุน